เวลาเรายิ้มเราก็จะใช้มืออย่างเงี้ยปิดปากทุกครั้งเวลายิ้มก็เลยแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะสีมันอะจะคล้ำกว่าสีปกติของฟันอื่นฟันเราอะมีความรู้สึกว่าสั้นด้วยค่ะสวัสดีค่ะชื่อขวัญค่ะ
ชื่ออะไรคะ วันนี้พี่ขวัญมาทำอะไรคะ
วันนี้จะมาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับการทำฟันค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ เรามีความรู้สึกว่าฟันหน้าของเราอะนะคะสีมันไม่สม่ำเสมอแล้วก็สีมันอะจะคล้ำกว่าสีปกติของฟันอื่นก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเวลายิ้มออกมาไม่มั่นใจแล้วก็ฟันเราอะมีความรู้สึกว่าสั้นด้วยค่ะเป็นซี่หน้าเลยค่ะเวลาเรายิ้มเราก็จะใช้มืออย่างเงี้ยปิดปากทุกครั้งเวลายิ้มก็เลยแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะพอดีรู้จักกับคุณหมอแล้วก็คุณหมออ่ะเขามีชื่อเสียงทางด้านนี้มานานแล้วเราก็เลยเออลองดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนแรกเคยไปทำที่ตรงสาขาบายพาสเพราะคุณหมอทำอยู่ที่นั่นก่อนเปิดสาขาที่นั่นก่อนแล้วแล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็มาเปิดที่สาขากะทู้ขยายสาขาปุ๊บเราก็เลยแบบมาลองทำที่นี่ดูค่ะ ฟันด้านหน้าตอนแรกอ่ะเคยอุดมาแล้วแล้วก็ทีเนี้ยการอุดของมันอ่ะคือมันมีการเปลี่ยนสีไปแล้วเวลาเรายิ้มอ่ะมันทำให้เราอ่ะไม่มั่นใจเพราะว่าสีฟันอ่ะฝั่งฝั่งซ้ายอะค่ะมันอุดมาแล้วสีมันเพี้ยนไปกลายเป็นว่ามันสีมันไม่สม่ำเสมอก็เลยว่าอยากจะถามคุณหมอว่าถ้าข้างหน้าอย่างเงี้ยคือมันสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างอะคะ
ได้เลยครับยินดีเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจช่องปากก่อนนะครับเพื่อที่จะได้วางแผนการรักษาให้กับคนไข้ครับจากการตรวจช่องปากนะครับเบื้องต้นผมคิดว่าการรักษานี้ครับแผนก็คืออาจจะต้องตัดเหงือกนะครับนะเพื่อทำให้ฟันนะครับดูยาวขึ้นสวยขึ้นนะครับแล้วก็ทำวีเนียร์เพื่อแก้ไขของสีฟันให้เสมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้ฟันเนี่ยมาดูขาว
ค่ะ
ขึ้นมากด้วยครับผม
เป็นยังไงบ้างคะพี่ขวัญตอนทำรู้สึกเจ็บไหมคะ
ตอนทำไม่ได้รู้สึกเจ็บค่ะเพราะว่าที่คลินิกเขามียาชาช่วยด้วยอะค่ะ
ก็เลยสบายมากเลย
มันก็ ใช่ <laughs> คุณหมอมือเบาด้วยค่ะก็เลยทำให้ไม่เจ็บ
แล้วพอทำออกมาแล้วพี่ขวัญชอบไหมคะ
ชอบนะคะรู้สึกว่ายิ้มดูแบบมั่นใจขึ้นแล้วฟันมันก็ขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ